สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราก็มาเปลี่ยนน้ำหอยกันนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ คุณแม่ถ่ายน้ำหอยให้สะอาดแล้วนะคะ กำลังเปลี่ยนน้ำให้เขาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาผักบุ้งใส่ให้เขากินนะคะเพื่อนๆ นี่เลยตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่นะคะเพื่อนๆ หอยโข่งหอยเชอรี่ค่ะ ไอตัวนี้ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวใหญ่มากๆ นี่เลยค่ะ ตัวกำลังต้มเลยค่ะ นี่คุณแม่ไปเก็บผักบุ้งมาค่ะ เอาผักบุ้งให้เขากินนะคะเพื่อนๆ ผักบุ้งให้กินนะคะ นี่เลยค่ะ หอยตัวใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เยอะ ลองนี้จะเยอะหน่อยนะคะ ใส่น้ำเข้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเอารอผักบุ้งใส่ให้เขากินกันนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ มาเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาดูนะคะ เอาผักบุ้งใส่แล้วนะคะเพื่อนๆ เขาขึ้นมาเต็มเลยค่ะนี่ นี่ เอาผักบุ้งให้แล้วนะคะ กอดกันเป็นแถวเลย กอดกันอยู่ข้างๆรองเป็นแถวเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ขึ้นมาเกาะขึ้นมาเกาะนะคะ ไอตัวสีทองสวยมากๆค่ะเพื่อนๆ เอาผักบุ้งใส่แล้วนะคะ วันนี้หางที่คุณแม่ตัดออกจากผัดผักบุ้งนะคะ ก็เอามาใส่ให้เขากินนะคะ เขากินแหว่งหมดเลยนะคะ บางทีผักบุ้งเนี่ยจะกินหมดดีกว่า กินหมดกว่าใบตองนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ เอาผักบุ้งให้มั่ง เดี๋ยวคราวหน้าค่อยเอาใบตองนะคะ เพื่อนๆเปลี่ยนกัน นี่เลยพาคุณแม่พาเพื่อนๆมาชมนะคะ มาชมหอยของคุณแม่นะคะ มันน่ารักที่สุดเลย เลี้ยงไว้ก็ได้ดูเล่นไปนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะเอาของคุณแม่ไปก้อยหมดแล้วนะเนี่ย คุณแม่ก็เลี้ยงเอาไว้ดูเล่นเพลินๆ สวยมากๆเลยค่ะ <laughs> น่ารัก นี่ขึ้นมาเกาะกันเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวเล็กๆที่คุณแม่เพาะเอาไว้นะ น่าจะเป็นพันๆตัวนะคะ ยังไม่โตค่ะ เพิ่งจะเพาะได้ยังไม่ถึงเดือนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะย้ายเขาไปอยู่หลังบ้าน ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ คุณแม่ก็พามาชมนะคะ ล้างรองเสร็จแล้วก็เอาใบตองให้กินแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ปิดรองนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ปิดรองนะคะ ไอตัวสีทองค่ะ ตัวใหญ่ นี่มันไข่นะ ไข่แตกหมดแล้วนะคะ คุณแม่ก็ตักไข่ออกไปไว้อีกรองหนึ่งนะคะเพื่อนๆ จบคลิปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคราวหน้าก็จะพามาชมอีกนะคะ